เข้าสู่ตอนที่ 9 ค่ะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ตอนนี้อัมบริดจ์ก็ยืนอยู่ที่หน้าลิฟต์ อัมบริดจ์ทักทายเฮอร์ไมโอนี่ในร่างของมาฟาลดาว่า ทราเวอร์สส่งเธอมาแทนหรอ และอัมบริดจ์ก็หันไปหาทิกเนสนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วบอกว่ามาฟาลดาจะมาช่วยจดบันทึกให้ งั้นเราก็เริ่มต้นได้เลยทันที วันนี้มีสัมภาษณ์ 10 คน และหนึ่งในนั้นก็เป็นภรรยาของคนในกระทรวงเวทมนต์ด้วย และอัมบริดจ์ก็เดินเข้ามาในลิฟต์ และเธอก็ทักทายแฮร์รี่ในร่างของรันคอน เธอถามว่ารันคอนจะออกจากลิฟต์ไหม แฮร์รี่ก็เลยต้องก้าวออกมา ไพอัสทิกเนสก็ถามรันคอนว่านายมาทำอะไรที่นี่ แฮร์รี่ก็เลยโกหกไปว่าเขามาหาอาเธอร์วิสลีย์ มีคนบอกว่าอาเธอร์จะมาที่ชั้นหนึ่ง ทิกเนสก็เลยถามต่อว่าจับได้ว่าอาเธอร์ติดต่อกับผู้ที่ไม่พึงปรารถนาหรอ แต่ว่าแฮร์รี่ก็ปฏิเสธไป ทิกเนสก็พูดต่อนะคะว่าคงอีกไม่นานหรอก พวกทรยศต่อเลือดก็แย่พอๆกับพวกเลือดสีโคลนนั่นแหละ และทิกเนสก็เดินจากไป เมื่อลับสายตาคนแล้ว แฮร์รี่ก็ดึงผ้าคลุมล่องหนออกมา เขาเดินผ่านประตูไม้และอ่านป้ายชื่อ พลางคิดไปด้วยว่าพวกเขาเอาแต่วางแผนว่าจะเข้ามาที่นี่ยังไง ดันลืมวางแผนว่าจะทำยังไงหากโดนแยกจากกัน แฮร์รี่ก็พยายามเดินหาห้องทำงานของอัมบริดจ์ และเขาก็เจอกับพื้นที่โล่งที่มีคนนั่งทำงานอยู่ 12 คน พ่อมดแม่มดกลุ่มนี้โบกไม้กายสิทธิ์เป็นจังหวะเดียวกัน มีกระดาษปลิวว่อนไปในอากาศ และแฮร์รี่ก็เข้าใจว่ากลุ่มคนเหล่านี้กำลังจัดทำหนังสือ พอแฮร์รี่เดินเข้าไปใกล้ เขาก็แอบหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา บนหน้าปกเขียนไว้ว่า พวกเลือดสีโคลน และอันตรายที่มีต่อสังคมเลือดบริสุทธิ์ มีแม่มดคนหนึ่งในกลุ่มคนที่กำลังจัดทำหนังสือก็พูดบ่นขึ้นมาว่ายายแก่นั่นจะสอบสวนพวกเลือดสีโคลนทั้งวันเลยหรือเปล่า แต่ว่ามีพ่อมดอีกคนนึงเตือนให้เธอระวังคำพูดค่ะ แต่ดูเหมือนว่าแม่มดคนนั้นจะไม่ได้สนใจเลย และบอกต่อว่าทำไมล่ะ ตอนนี้นางมีหูทิพย์แล้วหรอ หลังจากมีตาทิพย์ไปแล้ว และเธอก็หันไปมองที่ประตูไม้ แฮร์รี่ก็มองตามไป และเห็นว่าตรงช่องตาแมวมีลูกตาสีฟ้าติดอยู่ และดวงตานี้ล่ะค่ะก็คือดวงตาของแมดอาย แฮร์รี่เดินไปที่ประตูและเห็นป้ายเขียนไว้ว่า โดโลเรส อัมบริดจ์ ปลัดกระทรวงอาวุโสขึ้นตรงต่อรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมาธิการลงทะเบียนผู้ที่เกิดจากมักเกิล แฮร์รี่ก็หยิบระเบิดนกต่อออกมาจากกระเป๋า มันมีขาและลำตัวเป็นแตรยาง เมื่อเขาวางมันลงกับพื้น มันก็รีบวิ่งหนีไปทันที แฮร์รี่รอสักพักหนึ่งจนเกิดเสียงระเบิดดังปัง และควันสีดำก็ลอยโขมงพร้อมกับกลิ่นเหม็น และแฮร์รี่ก็แอบเข้าไปในห้องนั้นทันที แฮร์รี่ดึงดวงตาของแมดอายออกมาและเก็บใส่ไว้ในกระเป๋า และเขาก็ลองใช้คาถาเรียกของเรียกล็อกเก็ต แต่มันก็ไม่ได้ผล แฮร์รี่ก็เริ่มเปิดลิ้นชักเพื่อค้นหาล็อกเก็ตแต่ก็ไม่พบอะไร ด้านหลังโต๊ะทำงานก็มีแฟ้มจำนวนมากติดป้ายชื่อเอาไว้ แฮร์รี่เห็นแฟ้มอันนึงเป็นของนายวีสลีย์ เขาหยิบมันออกมาอ่าน ซึ่งด้านในก็เป็นข้อมูลของนายวีสลีย์เขียนไว้ว่า อาร์เธอร์วีสลีย์เลือดบริสุทธิ์ แต่ชอบมักเกิลมากในระดับที่รับไม่ได้ เป็นสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ มีภรรยาเป็นเลือดบริสุทธิ์ มีลูก7คน และ2คนเล็กเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ ลูกชายคนสุดท้องป่วยจึงต้องอยู่ที่บ้าน ยืนยันโดยผู้ตรวจสอบของกระทรวง สถานะความเสี่ยงต้องติดตามดูความเคลื่อนไหว อาจมีการติดต่อกับผู้ไม่พึงปรารถนาหมายเลข1 แฮร์รี่ก็เก็บแฟ้มของนายวีสลีย์กลับไว้ที่เดิม และมองหาที่ซ่อนใหม่ๆในห้อง และเขาก็เห็นรูปถ่ายของตัวเองบนฝาผนัง มีคำว่าผู้ไม่พึงปรารถนาหมายเลข1แปะอยู่บนรูปของเขาด้วย และมีลายมือของอัมบริดเขียนไว้ที่มุมภาพว่าต้องถูกลงโทษ และอีกมุมห้องมีหนังสือที่มีดัมเบิลดอร์อยู่บนหน้าปก มีตัวหนังสือเขียนไว้ว่าชีวิตและเรื่องปดมดเท็จของอัลบัสดัมเบิลดอร์โดยริต้าสกีเตอร์ แฮร์รี่เปิดดูแล้วเจอภาพถ่ายของเด็กผู้ชายวัยรุ่น2คนโอบไหล่กันอยู่ แต่ว่าจู่ๆห้องทำงานของอัมบริดก็เปิดออก แฮร์รี่ก็รีบดึงผ้าคลุมล่องหนมาคลุมตัวเองเอาไว้ แล้ววางหนังสือกลับที่เดิม ทิกเนสเดินเข้ามาในห้อง แฮร์รี่ก็เลยใช้โอกาสนี้แทรกตัวออกจากห้องที่ประตูเปิดอ้าเอาไว้ และเขาก็รีบกลับไปที่ลิฟต์ เขาต้องหาตัวรอนให้เจอ เพื่อไปช่วยพาเฮอร์ไมโอนี่ออกมาจากศาล และค่อยพยายามกันใหม่คราวหน้า ในตอนที่แฮร์รี่อยู่ที่ลิฟต์ ลิฟต์มาหยุดที่ชั้น2 และรอนในร่างของเรชก็เดินเข้ามาในสภาพเปียกโชก รอนถามแฮร์รี่ว่าเฮอร์ไมโอนี่หายไปไหน และแฮร์รี่ก็บอกว่าไปที่ศาลกับอัมบริดจ์ เธอหาทางปฏิเสธไม่ได้เลย และลิฟต์ก็หยุดลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้อาร์เธอร์วีสลีย์เดินเข้ามา เมื่อเขาเห็นแฮร์รี่ในร่างของรันคอน นายวีสลีย์ก็ส่งสายตาเกลียดชังมาให้ทันที นายวีสลีย์หันไปหารอนในร่างของเรช และถามว่าทำไมตัวเปียกโชกแบบนี้ รอนก็เลยบอกไปว่าห้องทำงานของแย็กซ์ลีย์ฝนตกหนัก นายวิสลีย์ก็เลยแนะนำคาถารอนให้ลองใช้เพราะมันได้ผลที่ห้องทำงานของคนอื่นๆ พอลิฟต์เปิดออกอีกครั้งหนึ่งรอนก็รีบเดินออกไปแฮร์รี่กำลังจะเดินตามออกไปแต่ว่าเพอร์ซี่ดันแทรกตัวเข้ามาในลิฟต์ซะก่อนก็เลยขวางทางเดินของแฮร์รี่เอาไว้ เพอร์ซี่ไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ในลิฟต์เดียวกันกับพ่อเพราะเขาเอาแต่ก้มหน้าอ่านอะไรบางอย่าง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้งหนึ่งเพอร์ซี่ก็เดินออกไปแฮร์รี่พยายามจะเดินออกจากลิฟต์แต่ว่านายวีสลีย์ก็รั้งเขาเอาไว้ นายวีสลีย์บอกว่าเขาได้ยินมาเรื่องที่รันคอนเสนอชื่อของเดิร์กเครสเวลแต่ว่าในตอนนั้นแฮร์รี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น นายวีสลีย์พูดต่อว่าคุณแกะรอยจนเจอพ่อมดที่สร้างตระกูลปลอมให้กับเดิร์กเครสเวลใช่ไหมเดิร์กเครสเวลเป็นพ่อมดที่ดีกว่าคุณเป็น10 เท่าถ้าเขารอดจากอัสคาบันคุณได้เจอดีแน่และแฮร์รี่ก็พูดขึ้นมาว่าอาเธอร์คุณกำลังถูกสะกดรอยตาม ในตอนนั้นลิฟต์ก็เปิดออกที่ห้องโถงนายวิสลีย์เดินออกจากลิฟต์ไปแฮร์รี่ก็ใช้ผ้าคลุมล่องหนอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงไปที่ชั้นพิจารณาคดี แฮร์รี่ก็เดินต่อมาเรื่อยๆจนถึงที่ห้องพิจารณาคดีและเขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นและสิ้นหวังนั่นจะต้องเป็นผู้คุมวิญญาณแน่ๆ และเขาก็เดาถูกค่ะมีผู้คุมวิญญาณจำนวนมากอยู่ที่หน้าห้องพิจารณาคดีและมีพวกลูกมักเกิลที่นั่งรอกันอยู่ด้านนอกทุกคนนั่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แฮร์รี่ไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้เพราะนั่นเท่ากับว่าเขาเปิดเผยตัวตนเขาก็เลยเดินเข้าไปอย่างเงียบที่สุดมีประตูห้องนึงเปิดออกตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของชายคนหนึ่งพูดว่าเขาเป็นเลือดผสมพ่อของเขาเป็นพ่อมดเป็นช่างออกแบบไม้กวาดปล่อยเขานะ และตามมาด้วยเสียงของอัมบริดจ์สั่งว่าถ้ายังขืนสู้อยู่แบบนี้จะส่งตัวให้ผู้คุมวิญญาณจุมพิตนะ และชายคนนั้นก็ถูกผู้คุมวิญญาณลากออกมาด้วยสภาพหมดสติและอัมบริดจ์ก็ขานชื่อคนต่อไปซึ่งมีชื่อว่าแมรี่แคทโมแฮร์รี่ก็แอบแทรกตัวตามเข้าไปด้านใน ซึ่งมีผู้คุมวิญญาณในห้องนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะด้านหน้ามีอัมบริดจ์นั่งอยู่พร้อมกันกับแย็กซ์ลีย์และเฮอร์ไมโอนี่มีผู้พิทักษ์เป็นแมวตัวหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่ด้วยซึ่งแมวตัวนี้มีหน้าที่คอยปกป้องคณะสอบสวนนางแคทโมก็เดินไปนั่งที่เก้าอี้มีโซ่มัดแขนและเท้าของเธอทันที อัมบริดจ์ก็เริ่มต้นถามว่าแมรี่อลิซาเบธแคทโมแต่งงานกับเรชแคทโมจากฝ่ายดูแลสถานที่วิเศษใช่หรือไม่ นางแคทโมก็เริ่มต้นร้องไห้และบอกว่าสามีของเธอควรจะมาพบเธอที่นี่แต่ว่าตอนนี้เธอไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอัมบริดจ์ไม่สนใจคำพูดของนางแคทโมเลยค่ะเธอถามต่อว่าเธอเป็นแม่ของเอลลี่และอัลเฟรดแคทโมใช่หรือไม่ นางแคทโมยังคงร้องไห้และบอกว่าลูกๆของเธอกลัวมากว่าเธอจะไม่ได้กลับบ้าน แย็กซ์ลีย์ก็ตวาดใส่ทันทีว่าพวกเราไม่สงสารเด็กที่เป็นเลือดสีโคลนหรอก แฮร์รี่ก็ค่อยๆเดินไปด้านหลังของคนทั้ง3คนที่กำลังพิจารณาคดี เมื่อเขาเดินผ่านแมวผู้พิทักษ์แฮร์รี่ก็รู้สึกได้เลยว่าตรงนี้อุ่นมาก ผู้พิทักษ์ของอัมบริดจ์ส่องแสงสว่างเพราะว่าอัมบริดจ์มีความสุขที่ได้ใช้อำนาจของตัวเอง แฮร์รี่เดินไปด้านหลังของเฮอร์ไมโอนี่และกระซิบเบาๆว่าฉันอยู่ข้างหลังเธอ เฮอร์ไมโอนี่ก็สะดุ้งแรงมากค่ะแต่ว่าอัมบริดจ์กับแย็กซ์ลีย์ไม่ทันเห็นอัมบริดจ์ก็ถามนางแคทโมต่อว่าเราได้ยึดไม้กายสิทธิ์ของเธอมาบอกเราได้ไหมว่าเธอไปขโมยมันมาจากไหนนางแคทโมก็ตอบว่าเธอไม่ได้ขโมยมันมาเธอได้ไม้นี้มาตอนอายุ11ปีและไม้นี้ก็เลือกเธอเองในตอนนั้นอัมบริดจ์ก็เอนตัวไปหานางแคทโมทำให้ล็อกเก็ตที่เธอสวมอยู่นั้นออกมาห้อยกลางอากาศอัมบริดจ์พูดกับนางแคทโมต่อว่าเธอไม่ใช่แม่มดเรามีแบบสอบถามที่ส่งไปให้อัมบริดจ์หันไปหาเฮอร์ไมโอนี่หรือมาฟาลดาและบอกว่าให้ส่งแบบสอบถามมาให้หน่อย ในจังหวะที่เฮอร์ไมโอนี่ส่งแบบสอบถามให้อัมบริดจ์เฮอร์ไมโอนี่ก็ทักว่าจี้สวยดีนะและอัมบริดจ์ก็บอกว่าแน่นอนมันเป็นของประจำตระกูลเซลวินและเธอเองก็เป็นญาติของตระกูลนี้หลังจากนั้นอัมบริดจ์ก็อ่านแบบสอบถามของนางแคทโมที่เฮอร์ไมโอนี่ส่งให้และเธอก็พูดออกมาว่าพ่อแม่ประกอบอาชีพขายผักผลไม้ แย็กซ์ลีย์ก็หัวเราะออกมาด้วยความดูถูก แฮร์รี่ทนไม่ไหวค่ะเขาก็เลยชักไม้กายสิทธิ์ออกมาและเสกคาถาสะกดนิ่งใส่อัมบริดจ์ทันที แมวผู้พิทักษ์ก็หายวับไปและแฮร์รี่ก็สะกดนิ่งแย็กซ์ลีย์ด้วยเช่นกัน ในตอนนั้นเหล่าผู้คุมวิญญาณก็ดิ่งตรงไปหานางแคทโมทันที แฮร์รี่ก็รีบเสกคาถาผู้พิทักษ์และกวางสีเงินตัวผู้ก็ไล่พวกผู้คุมวิญญาณออกไปหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็สั่งให้เฮอร์ไมโอนี่รีบไปเอาฮอครักซ์มาและแฮร์รี่ก็ใช้คาถาตัดโซ่ที่มัดนางแคทโมเอาไว้นางแคทโมงงมากและถามแฮร์รี่ว่าสามีของเธอเป็นคนบอกเองว่าคุณเป็นคนส่งรายชื่อของเธอให้มาสอบสวนนี่และแฮร์รี่ก็ตอบกลับไปว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วหลังจากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้คาถาปลอมวัตถุเพื่อก๊อปปี้ล็อกเก็ตขึ้นมาอีกอันนึงและสลับกับล็อกเก็ตของจริงที่อัมบริดจ์ใส่อยู่เผื่อว่าอัมบริดจ์ตื่นขึ้นมาแล้วจะได้ไม่สงสัยว่าล็อกเก็ตหายไปแฮร์รี่บอกให้นางแคทโมออกไปจากที่นี่พร้อมกันกับพวกเรากลับไปรับลูกๆปลอมตัวซะและหนีออกไปจากประเทศนี้ หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็บอกพวกลูกๆมักเกิลที่นั่งรอการสอบสวนประมาณ 20 คน แฮร์รี่บอกว่าพวกคุณกลับบ้านไปและพาครอบครัวไปซ่อนตัวซะ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เข้าไปในลิฟต์ พอลิฟต์หยุดลงอีกครั้งหนึ่ง รอนในร่างของเรชก็เดินเข้ามา นางแคทโมดีใจมากและกระโดดกอดรอนทันที และบอกว่ารันคอนปล่อยเธอมา รันคอนทำร้ายอัมบริดจ์และแย็กซ์ลีย์และบอกให้ทุกคนหนีไปต่างประเทศ เรารีบกลับไปรับลูกกันนะ รอนก็พยายามดันตัวให้หลุดจากนางแคทโม และเขาก็มากระซิบบอกกับแฮร์รี่ว่า พวกนั้นรู้แล้วว่ามีคนบุกเข้ามา พวกเขาพูดถึงรูอะไรบางอย่างที่ประตูห้องทำงานของอัมบริดจ์แฮร์รี่ก็หันไปถามคนในลิฟต์ว่ามีใครมีไม้กายสิทธิ์บ้าง มีประมาณครึ่งหนึ่งในกลุ่มค่ะที่ยกมือ และแฮร์รี่ก็สั่งให้คนที่ไม่มีไม้กายสิทธิ์เกาะกลุ่มกับคนที่มีไม้กายสิทธิ์เอาไว้ พอพวกเขามาถึงห้องโถงใหญ่ แฮร์รี่ก็เห็นว่ามีพ่อมดกลุ่มหนึ่งกำลังปิดผนึกเตาผิง แฮร์รี่ก็เลยใช้อำนาจของรันคอนสั่งให้คนพวกนั้นหยุด เราต้องปล่อยคนกลุ่มนี้ออกไปก่อนถึงจะปิดผนึกเตาผิงได้ กลุ่มพ่อมดก็ได้แต่มองหน้ากัน แฮร์รี่ก็เลยตวาดใส่ว่ากล้าขัดคำสั่งหรอ อยากโดนตรวจสอบหรือไง แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเรชแคทโมตัวจริงก็วิ่งออกมาจากลิฟต์ นางแคทโมและคนที่อยู่รอบๆก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีเรช2คน แย็กซ์ลีย์ก็พุ่งตัวออกมาจากเตาผิง และสั่งให้ปิดผนึกเตาผิงเดี๋ยวนี้ ในตอนนั้นก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย รอนก็เลยรีบคว้าตัวนางแคทโม และหายไปพร้อมกันในเตาผิง ส่วนเรชตัวจริงก็ถามหาว่าภรรยาของเขาไปไหน แย็กซ์ลีย์ก็เริ่มสับสนและหันมาหาแฮร์รี่ด้วยใบหน้าที่โกรธจัด แฮร์รี่รีบคว้าแขนของเฮอร์ไมโอนี่แล้ววิ่งเข้าไปในเตาผิง หลังจากนั้นพวกเขาก็มาโผล่ที่ห้องน้ำ รอนยังคงยืนอยู่กับนางแคทโมที่พยายามยื้อรอนให้รีบกลับบ้าน แต่ว่าในตอนนั้นแย็กซ์ลีย์ก็โผล่มาจากห้องน้ำเช่นกัน แฮร์รี่ก็เลยคว้าแขนของรอนและเฮอร์ไมโอนี่ก่อนที่จะหมุนตัวและหายตัวทันที แต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติค่ะ มือของเฮอร์ไมโอนี่และรอนดูเหมือนว่าจะหลุดออกจากมือของแฮร์รี่ ในตอนนั้นแฮร์รี่เห็นประตูบ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลสแล้ว แต่ว่าจู่ๆก็เกิดเสียงกรีดร้องตามมาด้วยคาถา มือของเฮอร์ไมโอนี่ก็จับแฮร์รี่อีกรอบนึง และเขาก็เห็นแต่ความมืด แฮร์รี่งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น พอเขาลืมตามาอีกทีนึงก็เห็นเฮอร์ไมโอนี่และรอนนอนอยู่กลางป่า เขาคิดว่านี่อาจจะเป็นป่าต้องห้าม ซึ่งมันจะอันตรายมากๆ เพราะว่าพวกเขาเข้ามาในเขตของฮอกวอตส์ แต่ว่าในตอนนั้นรอนก็ส่งเสียงร้อง แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็เลยคลานไปดู และพบว่าซีกซ้ายของรอนมีเลือดอาบ หน้าของเขาเริ่มซีด น้ำยาสับปะรดใกล้หมดฤทธิ์ และรอนก็กำลังกลับคืนสู่สภาพเดิม เฮอร์ไมโอนี่ก็ฉีกเสื้อของรอนออก ต้นแขนของรอนข้างซ้ายมีเนื้อก้อนใหญ่หายไป เฮอร์ไมโอนี่บอกว่านี่เป็นอาการคางครึ่ง เฮอร์ไมโอนี่หยิบยาในกระเป๋าออกมาและทาไปบนแผลของรอน ซึ่งในตอนนี้รอนก็สลบไปเรียบร้อยแล้ว แฮร์รี่ถามเฮอร์ไมโอนี่ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทำไมไม่ใช่ที่กริมโมเพลส เฮอร์ไมโอนี่ก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ค่ะ เธอบอกว่าแย็กซ์ลีย์จับเธอไว้ได้ แต่ว่าเธอสลัดเขาไม่หลุด เธอคิดว่าแย็กซ์ลีย์เห็นบ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลสแล้ว เธอก็เลยเสกคำแช่ง สลัดแย็กซ์ลีย์ออกไป และพาแฮร์รี่กับรอนมาที่นี่แทน เรากลับไปที่บ้านนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่ดันพาแย็กซ์ลีย์เข้าไปในเขตคาถาฟิเดลิอัส ซึ่งตอนนี้เขารู้ความลับเรื่องบ้านนั้นแล้ว แฮร์รี่หยิบลูกตาของแมดไอออกมาจากกระเป๋าและบอกว่าเขาถอดลูกตานี้ออกมาจากหน้าประตูห้องทำงานของอัมบริดจ์ เขาทิ้งมันไว้ที่นั่นไม่ได้ และนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้กระทรวงเวทมนต์รู้ว่ามีคนบุกรุก รอนก็เริ่มรู้สึกตัวและถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเราอยู่ที่ป่าที่เคยจัดควิดดิชเวิลด์คัพ พวกเขาตัดสินใจว่าจะปักหลักพักที่นี่กันก่อน เฮอร์ไมโอนี่เสกคาถาป้องกันพวกเขาไว้ เธอเดินเป็นวงรอบตัวรอนและแฮร์รี่พลางพึมพำคาถา และเธอก็สั่งให้แฮร์รี่เอาเต็นท์ออกมาจากกระเป๋าของเธอ ซึ่งเต็นท์นี้ก็เป็นเต็นท์หลังเดียวกันกับที่พวกเขาเคยใช้ในงาน Quidditch World Cup หลังจากได้นั่งพักและดื่มชากันแล้ว พวกเขาก็พูดคุยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกแคทโม ซึ่งพวกเขาก็หวังว่าครอบครัวแคทโมจะหนีออกจากประเทศไปตามคำแนะนำของแฮร์รี่ แล้วรอนก็ถามหาฮอครักซ์ว่าได้มาไหม เพราะว่าไม่มีใครบอกอะไรเขาเลย แฮร์รี่หยิบล็อกเก็ตออกมาจากกระเป๋าและส่งให้รอน รอนถามว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันถูกทำลายไปแล้ว จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันยังเป็นฮอครักซ์อยู่ เฮอร์ไมโอนี่คิดว่าถ้ามันถูกทำลายแล้ว มันต้องมีร่องรอยความเสียหาย แฮร์รี่หยิบล็อกเก็ตมาดู ซึ่งตอนนี้ล็อกเก็ตดูสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรใดๆ ซึ่งต่างจากซากสมุดไดอารี่ของทอมริดเดิลและแหวนหินของมาฟาโลที่ถูกทำลายจนแตกร้าว รอนกำล็อกเก็ตไว้และบอกว่าเขารู้สึกอะไรบางอย่าง แฮร์รี่ก็เลยลองทำตามดูบ้าง และเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน เหมือนมันเต้นเป็นจังหวะหัวใจ แฮร์รี่หยิบมันมาสวมที่คอและบอกว่าเราต้องเก็บมันให้ปลอดภัยระหว่างที่คิดว่าจะจัดการกับมันยังไงดี หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็เสนอว่าเราควรจะผลัดกันเฝ้าเวรยาม และคิดเรื่องอาหารด้วย ส่วนรอนไปนอนพักก่อน พวกเขาเอาสนิโคสโคปมาตั้งไว้ด้วยค่ะ แต่มันก็เงียบกริบมาตลอดทั้งวัน และเมื่อถึงเวลา4 ทุ่มแฮร์รี่ก็ไปเปลี่ยนเวรกับเฮอร์ไมโอนี่ ตอนนี้แฮร์รี่หิวมาก และเฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่ได้เอาอาหารติดตัวมาด้วยเลย เธอไปเก็บเห็ดป่ามาเคี่ยวเป็นสตู ซึ่งรอนก็กินไปได้2คำก็ผลักส่วนที่เหลือออกไป แต่แฮร์รี่ก็ทนฝืนกินเพราะว่าเขาไม่อยากทำให้เฮอร์ไมโอนี่เสียใจ แฮร์รี่ได้แต่มองไปในความมืดและมีแต่ความกังวลใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ยังมีฮอครักซ์ชิ้นอื่นๆให้ตามหาอีก และเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร และฮอครักซ์ชิ้นเดียวที่หามาได้ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำลายมันยังไง แฮร์รี่นึกถึงครีเชอร์ที่รอการกลับมาของพวกเขา แต่ครีเชอร์อาจจะต้องเจอกับแย็กซ์ลีย์ซะก่อน และพวกผู้เสพความตายจะทรมานครีเชอร์ไหม พวกเขาไม่กล้าเรียกครีเชอร์มาที่นี่เพราะเกรงว่าจะมีพวกผู้เสพความตายติดตามมาด้วย ในตอนนี้แฮร์รี่นึกถึงคำพูดของลูปิน เรื่องที่ว่ายังมีเวทมนต์อีกมากมายที่พวกเขานึกไม่ถึง ทำไมดัมเบิลดอร์ไม่บอกให้มากกว่านี้ หรือดัมเบิลดอร์คิดว่าตัวเองจะมีชีวิตต่อไปอีกหลายปี ในตอนนั้นแฮร์รี่รู้สึกเจ็บแผลเป็นที่หน้าผากมาก และเขาก็ได้ยินเสียงของวอลเดอมอร์พูดว่า เอามาให้ฉันเกรโกโรวิช และแฮร์รี่ก็เห็นเกรโกโรวิชถูกจับห้อยหัวกลางอากาศ เกรโกโรวิชพูดด้วยความหวาดกลัวว่ามีคนขโมยมันไปแล้ว และวอลเดอมอร์ก็พูดต่อว่า อย่าโกหกลอร์ดวอลเดอมอร์เขารู้ เขารู้เสมอ และแฮร์รี่ก็เห็นภาพเปลี่ยนไปค่ะ ตอนนี้เขาเดินตามเกรโกโรวิชไปที่โรงงานที่มีเศษไม้เต็มไปหมด และที่สุดปลายห้องมีชายหนุ่มผมทองคนหนึ่งอยู่ที่หน้าต่าง ชายคนนั้นสะกดนิ่งเกรโกโรวิชและกระโดดออกจากหน้าต่างไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ และภาพที่แฮร์รี่เห็นก็ตัดกลับมาเป็นภาพปัจจุบัน ก็คือเกรโกโรวิชถูกจับห้อยหัว วอลเดอมอร์ถามต่อว่าหัวขโมยคนนั้นเป็นใคร แต่ว่าเกรโกโรวิชก็ไม่รู้ และจู่ๆก็เกิดแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้น เฮอร์ไมโอนี่พยายามปลุกแฮร์รี่ และแฮร์รี่ก็โกหกไปว่าเขาแค่ฝัน แต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็ดูออกค่ะว่าแฮร์รี่เข้าไปในใจของวอลเดอมอร์อีกแล้ว แฮร์รี่บอกว่า วอลเดอมอร์เจอเกรโกโรวิชแล้ว และเขาก็ฆ่าเกรโกโรวิชทิ้ง แต่ว่าแฮร์รี่ยังพูดไม่ทันจบ เฮอร์ไมโอนี่ก็บอกให้แฮร์รี่ไปนอนพักซะ เธอจะเฝ้ายามเอง แฮร์รี่ก็ไม่อยากจะทะเลาะกับเฮอร์ไมโอนี่ เขาก็เลยยอมเข้าไปนอนในเต็นท์ แฮร์รี่ปีนขึ้นไปที่เตียงชั้นบน ส่วนรอนนอนเตียงชั้นล่าง รอนก็กระซิบถามแฮร์รี่ว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใครกำลังทำอะไร แฮร์รี่ก็เลยบอกไปว่าโวลเดอมอร์เจอเกรโกโรวิชแล้ว และฆ่าเกรโกโรวิชทิ้ง รอนก็สงสัยว่าถ้าโวลเดอมอร์ฆ่าเกรโกโรวิชแล้ว เกรโกโรวิชจะทำไม้กายสิทธิ์ให้โวลเดอมอร์ได้ยังไง แฮร์รี่ก็พยายามนึกถึงคำพูดเมื่อสักครู่นี้ เขาบอกว่าโวลเดอมอร์ต้องการอะไรบางอย่าง แต่เกรโกโรวิชบอกว่ามันถูกขโมยไปแล้ว โวลเดอมอร์ก็เลยอ่านใจเกรโกโรวิชและเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขโมยมันไป แฮร์รี่มั่นใจว่าเขาเองเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน รอนก็เลยถามว่าโวลเดอมอร์กำลังตามหาของมาทำเป็นฮอร์ครักซ์เพิ่มเติมหรือเปล่า แต่แฮร์รี่คิดว่าถ้าทำเพิ่มมันก็จะอันตรายเกินไป เพราะตามที่เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าโวลเดอมอร์แบ่งวิญญาณตัวเองจนขีดสุดแล้ว แฮร์รี่คิดมาตลอดว่าโวลเดอมอร์อาจต้องการคำตอบเรื่องแกนกลางฝาแฝดของไม้กายสิทธิ์ แต่เขากลับฆ่าเกโกโรวิชทิ้งทั้งๆที่ยังไม่ได้ถามเรื่องนี้เลย โวลเดอมอร์ได้ครอบครองกระทรวงเวทมนต์ได้ครอบครองโลกผู้วิเศษ แต่ว่าอะไรกันคือสิ่งที่โวลเดอมอร์ตามหา แฮร์รี่พยายามนึกถึงใบหน้าของชายหนุ่มหัวขโมยคนนั้น ซึ่งดูเจ้าเล่ห์เหมือนกับเฟรดและจอร์จ แฮร์รี่มั่นใจว่าเขาเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าเคยเจอที่ไหน